ครับเคยคำก้าวนะครับก็ทำการจุดนำบัดนี้นะครับ
น้อย ตัวเลขอย่างก่อนคือ สิบสี่นะครับผู้ให้การสนับสนุน ในนามของเขยคำก้าวน้อย หรือว่าคำหมานเบิกฟ้า หรือว่าไพ่ดำ
ตำก็สร้างก็บ่กล้าเล่นได้สร้างก็พอเล่นกันอยู่เด้
มันเบิด
แต่สร้างอย่าจำเลย
อ่ะเชิญครับ ลงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ไปทีมงาน คำหมานเบิกฟ้า คำเขยคำก้าวน้อยจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป อ่ะไปทางนี้เบิ่งว่าสิย้อนมากมากหน่อยซ้ำใดครับ ครับถ้าปลูกลองหาหมองไฟอย่างที่หางออกขวาจักหน่อยสิเป็นการดีนะครับ
ป้ายดำคำคูณ อ่อนแดด
ทิศทางการไหลการย้อน ไปในทิศทางใด ลมด้านบนล่างฟ้า ครับแลนสวนกับนี่ มื่อนี้แหละพวกกลางอากาศสี สีหากแตก ซุ่มกลางอากาศระวังให้ดี ครับเริ่มโยกและกาเข่าบังครับ ยังบอสรุปว่าการว่างหางมีหนักมีเบาซ้ำใดครับ การขวางตัวของหางเริ่มและกระบัง ครับทิศทางกะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับแต่ว่าต้องเบิ่งกระแสลมน้ำ ครับหมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆปลายควันสุดๆครับเออ คือเว้าทามกับเว้าบ่ทันแล้วก็บังอีกนะครับ เออบ่เว้ากับบุ้ยผู้ใดว่าหยังดอก
ว่าจะออกมายิ้มเปื่อยๆใส่โตโต้แล้วก็เข้าไปบัง
ลุ้นกันไปเรื่อยๆ
ว่าน้องหน่อยๆมือนี้แก้แค้นให้น้องด้วย
กลับไปแล้วในตอนนี้สองร้อยกับยี่สิบห้านาทีผ่านไป สองร้อยครับ
ไฟตอนนี้บ้านออกมานะครับ
แปดสิบห้าผ่านไป
สองร้อยแปดสิบห้าผ่านไป
มันก็สิออกมาเพราะมันได้ลุ้นกันคือเก่านั่นล่ะ
เมฆก้อนใหญ่
สามร้อย สิบวิผ่าน
สามร้อยสิบแล้ว
ครับมาแล้วนะครับพอหายดอก ด้านซ้ายของผู้ดำเด้อ ไปเอาน้ำซุปเปอร์บอยเด้อ เที่ยวบังเที่ยวโพ บังอยู่ในไล่เอากับซุปเปอร์บอยตากกล่องตัวอื่น เอาผู้ผู้โพโพออกมาแล้วนะครับ ตำแหน่งตำแหน่งเข้าบางๆพี่น้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับเห็นแล้วก็ซี่พี่น้องเบิ่งน้ำ
พี่น้องเบิ่งเด้อนี่เด้อ
ครับเบิ่งไปน้ำการห้าสิบพัน
สามร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับคำหมานเบิกฟ้า
ครับเบิ่งไปน้ำการลูกรถแบบนี้นะครับ จังคอยสบายใจ
หกสิบผ่าน
แล้วแต่เธอเหรอพูดมา ครับเที่ยวบังเที่ยวโพออกมาเรื่อยๆโพออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิมาเป็นพักป่าพื้นเท่า คอยโยกคอยลดระดับ ยามเจ้าหันหัวพายสีไหมลงโคงเตา เออ ตึงมันลงก่อนนี่ก็สิได้ซ้ำนี่ สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
เจ้ายาลีตั้งเตาดาวน้อยจังคอยลง
มานี่เอาเปลี่ยนใหม่เด้อผมไฟอยู่กันทุกตรงกันละ มันย้อนกลับมาอยู่